ตอนที่สาม ตะวันถอนหายใจออกมาอย่างรู้สึกเหนื่อยหน่าย ตั้งแต่ออกมาจากห้องตรวจ นาทีก็เดินตามเธอมาตลอด พร้อมกับทำหน้ารู้สึกผิด คุณจะไปที่อื่นต่อไหม เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง เขารอบมองเรียวขาของตะวันอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับทำหน้ารู้สึกผิด ฉันขอปฏิเสธค่ะ เพราะว่าคุณดูสะดุดตามากเกินไป คุณไม่อยากอยู่กับผมขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าค่ะ ฉันแค่ไม่อยากถูกพวกนักข่าวที่ตามคุณเพื่อถ่ายรูป เอาไปพาดหัวข่าวว่าเป็นชู้รัก หรือว่าโสเภณีอีก แค่คิดถึงในเรื่องอดีตที่เจอมา ตะวันก็รู้สึกเจ็บอยู่ในอก พวกนักข่าวก็เขียนกันไปเรื่อยเปื่อย นิสัยแย่จริงๆ นาทีเองก็รู้สึกไม่พอใจนักข่าวอยู่ลึกๆ พวกเขาไม่ได้เขียนไปเรื่อยเปื่อยหรอกค่ะ พ่อของคุณเป็นคนให้ข่าวพวกนั้นต่างหาก ตะวันพูดความจริง แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่พอใจ โกหก พ่อของผมไม่ใช่คนแบบนั้น นาทีตวาดหญิงสาวอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ เราแยกกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ ฉันพูดอะไรไป คุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว ตะวันอยากจะรีบเดินหนี แต่ก็ถูกมือใหญ่ฉุดเรียวแขนเอาไว้ อย่าทิ้งผมไปเลยนะตะวัน ให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหม น้ำเสียงนั้นกำลังอ้อนวอนออกมาจากใจจริง ตอนนี้เธอยอมรับว่ารู้สึกลำบากใจ แต่พอได้เห็นใบหน้าหล่อฉายแววเจ็บปวดออกมา เธอก็อดที่จะใจอ่อนไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนค่ะ ก็แค่จะกลับบ้าน วันนี้เราไปดูหนัง ไปนั่งกินข้าวกันเหมือนเดิมได้ไหม เรามาเริ่มต้นใหม่ โดยที่ไม่พูดถึงเรื่องอดีตกันเถอะ เขาอยากชวนเธอออกเดท แต่ไม่กล้าพูดออกมาตามตรง ตะวันพูดอะไรไม่ออก ได้แต่พยักหน้าตกลง แทนที่จะรู้สึกลำบากใจ เธอกลับรู้สึกดี เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ที่ได้ดูหนังตลกด้วยกันในโรงหนัง นั่งทานอาหารด้วยกันในร้านอาหารสุดหรู เหมือนตอนที่ตกหลุมรักกันเมื่อสี่ปีที่แล้ว นาทีเป็นผู้ชายที่อ่อนโยน ฤทธิ์แอลกอฮอล์ของไวน์แดงทำให้เธอกับเขาลืมเรื่องทุกข์ใจในอดีต และพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง นาทีประคองร่างบางที่กำลังเดินเซไปมากลับมาที่บ้าน เขาไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้เห็นรอยยิ้มของตะวันอีกครั้ง รอยยิ้มที่ดูเหมือนกำลังเชิญชวนอยู่นั้น ทำให้เขาอดใจไม่ได้ จูบริมฝีปากบางโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต จูบที่อ่อนโยนทำให้ตะวันอยู่ในอาการเคลิบเคลิ้ม เธอเคยคิดว่าเคยลืมสัมผัสของเขาไปแล้ว แต่ความจริงยังโหยหาอยู่ตลอดเวลา หยุดเถอะค่ะ คุณนาที ตะวันรีบขืนตัวให้ออกห่าง ทำไมล่ะ พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปโปรตุเกส คืนนี้ผมอยากกอดคุณเอาไว้ทั้งคืน ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้คุณไปด้วยกัน กว่าผมจะได้กลับมาที่ประเทศไทย คงอีกนาน นี่คุณกำลังจะบอกว่าให้ฉันเสียสละหน้าที่การงานของตัวเองอย่างนั้นหรอ เสียใจด้วยนะ ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้ ผมคิดว่าเราคืนดีกันแล้วเสียอีก นาทีพูดด้วยน้ำเสียงผิดหวัง ฉันไม่อยากตกเป็นข่าวซุบซิบ ระหว่างตามคุณไปทั่วโลก และยังต้องถูกพ่อของคุณมองว่าเป็นโสเภณีอีก ตะวัน คุณเลิกพูดจาดูถูกพ่อของผมได้ไหม ตอนน้องชายของผมหายตัวไป โรคหัวใจของท่านก็กำเริบ จนทำให้พ่อป่วยหนักอยู่พักหนึ่ง ทั้งพ่อและน้องชายของผม ดูแลคุณอย่างดี ไม่มีทางที่พ่อของผมจะพูดถึงคุณแบบนั้น คุณหมายความว่าฉันโกหกใช่ไหม พอกันที ฉันเบื่อเรื่องในอดีตเต็มทน และจะไม่ยอมขึ้นเตียงกับคุณอีกครั้งเป็นแน่ ตะวันรู้สึกเจ็บใจไม่น้อย ต่อหน้าพ่อของนาทีแซงทำเป็นดี แต่พอลับหลังพูดจากับเธอดูหมิ่นและไม่ให้เกียรติ ผมจะไม่มีวันปล่อยคุณไปหรอกนะตะวัน ผมจะต้องเป็นฝ่ายทำให้คุณ มาหาผมเอง ไม่มีวันนั้นหรอก ฉันจะออกจากบ้านหลังนี้ และเราสองคนก็ไม่ต้องมาเจอกันอีก ความรู้สึกแบบนี้อันตรายเกินไป ที่จะอยู่ใกล้กับนาทีอีกครั้ง วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ฝันดีที่รัก พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางแต่เช้า เราอาจจะไม่ได้เจอกันสักพัก พูดจบเขาก็ฉวยโอกาสหอมแก้ม ก่อนที่จะรีบเดินหนีขึ้นห้องไป ตะวันทำท่าเหมือนจะโวยวาย แต่อีกฝ่ายเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เธอได้แต่นั่งคิดถึงเรื่องในอดีต ความเข้าใจผิดกันในอดีต คงเคลียร์กันไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนตอนที่เธอคบกับนาที เธอรู้สึกว้าเหว่มาก และรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง เธอไม่อยากกลับไปหลงรักเขาแบบนั้นอีก ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดแล้ว หลังจากที่นาทีจากไป ชีวิตของเธอก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ตะวันชินกับชีวิตประจำวันที่ไม่มีนาทีเสียแล้ว แต่นั่นคือสิ่งที่เธอโกหกตัวเองทุกวัน โชคดีหน่อยที่เจ้านายให้งานมาทำเยอะ เธอก็เลยลดความฟุ้งซ่านไปได้ พอมีเวลาว่างก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วกลับไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัด ทั้งที่พยายามไม่ติดตามข่าวของนาทีแล้วแท้ๆ เธอทำงานอยู่ที่สำนักงานข่าว การที่จะไม่ได้ยินเรื่องของนาทีเป็นเรื่องที่ยากมาก อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ แก้วกาแฟที่ถืออยู่ร่วงหล่นลงบนพื้น เมื่อได้ยินข่าวว่า นักแข่งรถชื่อดังชนประสานงาอย่างแรงในการแข่งกลางปีที่โปรตุเกส อุบัติเหตุนี้รุนแรงมาก ทุกคนต่างลุ้นเอาใจช่วยให้นักแข่งหนุ่มสัญชาติไทย มีปาฏิหาริย์รอดออกมาจากรถ หยาดน้ำตารินไหลออกมาไม่ขาดสาย ตอนนี้หัวใจของเธอเหมือนกำลังถูกฉีกขาด ถ้านาทีตายไป เธอเองก็อยู่บนโลกนี้ไม่ได้อีก นี่คือความรู้สึกที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ลึกภายในจิตใจ เสียงร้องดีใจในห้องสตูดิโอดังขึ้น เมื่อนักแข่งรถชื่อดังออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย พอเห็นว่านาทีปลอดภัยดี ตะวันทรุดลงไปนั่งลงบนกับพื้น เหมือนจะเป็นลม จนเพื่อนร่วมงานต้องมาช่วยพยุง และถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ตะวันเป็นอะไรมากไหม ฉันไม่เป็นอะไร แต่ฉันจะต้องไปหาเจ้านาย เพื่อขอลาพักร้อน พูดจบ ตะวันก็เดินตรงไปที่ห้องของบก.ทันที เธอจะใช้วันลาพักร้อนทั้งหมด เพื่อไปหาเขา ที่ประเทศอิตาลี การแข่งกลางปีที่โปรตุเกสได้จบลง นาทีเดินทางมาที่ประเทศอิตาลี เพื่อที่จะเตรียมตัวแข่งขันต่อไป โดยที่มีพ่อของเขาติดตามมาด้วย เพื่อให้กำลังใจลูกชาย ช่วงนี้แกมีเรื่องอะไรให้คิดมากหรือเปล่า พ่อเห็นแกเหม่อลอยบ่อยครั้ง การแข่งขันจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วัน ตั้งสติให้ดี ครับพ่อ แม้ว่านาทีจะรับปาก แต่ความรู้สึกของเขากลับไร้อารมณ์ คุณนาทีครับ มีคนมาหาบอกว่าต้องการพบคุณให้ได้ เธอชื่อว่าตะวัน คนดูแลคฤหาสน์รีบเข้ามารายงาน ชื่อของตะวันทำให้นาทียิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ ผิดกับอีกคนที่ทำหน้าเหมือนไม่พอใจ แต่ก็แอบซ่อนเอาไว้ ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะไปหาเธอเอง หลังจากที่ได้รับคำตอบ นาทีแทบจะวิ่งไปหาหญิงสาว ส่วนผู้เป็นพ่อรีบเดินตามลูกชายไปไม่ห่าง ตะวันนั่งรออยู่ในห้องรับแขกด้วยความรู้สึกที่ประหม่า การที่เธอกลับมาหานาทีอีกครั้ง เป็นเรื่องที่ดีแล้วใช่ไหม หากว่าเกิดเหตุการณ์ซ้ำในอดีต เธอจะต้องทำยังไง เพียงแค่ได้เห็นหน้าของนาทีอีกครั้ง ความกังวลใจต่างๆได้หายไป แม้ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขา คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก็ตาม ตะวัน คุณมาทำอะไรที่นี่ นาทีถามด้วยน้ำเสียงดีใจ ก็มาหาคุณยังไงคะ ตะวันส่งยิ้มหวาน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะตะวัน ผู้เป็นพ่อเอ่ยทักทาย สวัสดีค่ะคุณลุง ตะวันยกมือไหว้ตามมารยาท คุณพ่อครับ ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวพาตะวันไปคุยกันสองคนนะครับ นาทีไม่รอคำตอบจากผู้เป็นพ่อ เขาจูงมือพาตะวันไปยังที่อื่น เมื่ออยู่ในที่ลับสายตาคน เขารีบดึงหญิงสาวเข้ามาสวมกอดเอาไว้ด้วยความคิดถึง ก่อนจะจูบลงบนฝีปากบาง แสดงออกถึงความรักที่เขามีให้กับเธอ ในระหว่างที่อยู่ห้องพักเพียงคนเดียว ตะวันมองไปรอบๆห้องนอน เธอยังจำคฤหาสน์หลังนี้ได้ดี และห้องที่เธอกำลังพักอยู่ ห้องนี้มีความทรงจำที่ดี และความทรงจำที่เลวร้าย แม้ว่าจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่พอเห็นถ้วยชาคุณนายกบ ที่เธอเคยทิ้งเอาไว้ ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น นาทียังเก็บเอาไว้อยู่อีกหรอ แสดงว่าภายในสี่ปีที่ผ่านมา เขาคิดถึงเธอใช่ไหมหลังจากที่ปล่อยให้ตะวันอยู่ในห้องคนเดียวสักพัก นาทีเดินกลับเข้ามาในห้องพักพร้อมกับไวน์แดง ของโปรดของตะวัน เขาอยากดื่มฉลองให้กับความสัมพันธ์ที่กลับมา ผมอยากอยู่กับคุณทั้งคืน ไม่อยากห่างจากคุณไปไหนอีก เขากระซิบลงข้างหูอย่างแผ่วเบา หลังจากที่ได้นั่งคุยกันสักพัก ฉันก็เหมือนกันค่ะ วินาทีนี้ ตะวันไม่รู้เลยว่าตัวเองกลายเป็นผู้หญิงใจง่ายหรือเปล่า ถ้าเธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากทำตามความรู้สึกและหัวใจของตัวเอง แม้จะรู้ดีว่านาทีกับเธออยู่ในสถานะที่แตกต่างกันขนาดไหน พ่อของนาทีคงไม่เปิดใจต้อนรับเธอง่ายๆอย่างแน่นอน สัญญาได้ไหมตะวัน คุณจะไม่ทิ้งผมไปไหนอีก ค่ะ ฉันสัญญา คำสัญญาแลกมาด้วยจูบอันแสนอ่อนโยน ก่อนที่ไฟปรารถนาจะเริ่มก่อตัวขึ้น จนเขาและเธอไม่สามารถหยุดยั้ง ที่จะเติมเต็มให้แก่กันและกัน เรือนร่างเปลือยเปล่า และสัมผัสที่คุ้นเคย ตะวันทำได้เพียงแต่ปล่อยตัวและหัวใจไปตามอารมณ์ แม้ว่าอนาคตนั้นไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกของเธอ ชัดเจนอย่างแน่นอนว่า เธอรักนาที หลังจากวันนั้นก็เป็นสองวันแล้วสินะ ที่นาทีไม่กลับมาที่คฤหาสน์ และปล่อยให้เธออยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าเขาจะโทรหาทุกวัน แต่คุยกันได้ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าเขามีธุระสำคัญที่ต้องทำ ที่คฤหาสน์หลังนี้ เธอได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากคนรับใช้ น้ำส้มมาแล้วค่ะ หัวหน้าแม่บ้านที่เป็นชาวอิตาลี และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ยกน้ำส้มมาเสิร์ฟให้กับหญิงสาว ขอบคุณค่ะโซเฟีย ฉันเห็นว่าคุณน่าเครียด เราออกไปซื้อของด้วยกันดีไหมคะ โซเฟียชวนหญิงสาว นั่นสิคะ อยู่บ้านอ่านหนังสือ เล่นโทรศัพท์ ทำให้ฉันรู้สึกเบื่อมากเลยค่ะ จากคนที่เคยทำงานยุ่งอยู่ตลอดเวลา กลายมาเป็นคนว่างงาน เธอรู้สึกไม่ชินเอาเสียเลย คุณตะวันต้องทนเหงาหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณนาทีถ้าไม่ได้แข่งรถก็ต้องดูแลกิจการของที่บ้านต่อ แทนนายท่านที่กำลังสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง โซเฟียพูดให้กำลังใจ ตะวันเข้าใจดีว่าตอนนี้นาทีเป็นเพียงลูกชายเพียงคนเดียว และต้องแบกรับหลายอย่างเอาไว้บนบ่า ตอนนี้เธอสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพูดคุยกับพ่อของนาที แต่เวลานั้น สักวันหนึ่งก็ต้องมาถึง หลังจากที่กลับมาจากซื้อของ ก็มีใครบางคนยืนรออยู่ตรงระเบียงตรงชั้นสองของคฤหาสน์ สายตานั้นมองมาที่เธออย่างดูถูก เหมือนกับว่าอยากจะไล่เธอให้ไปไกลๆ ตะวันรู้ดีว่าเธอไม่สามารถจะหลบหนีพ่อของนาทีได้อีก โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ